ทำไมทราบไหมฮะ เพราะชาวต่างชาติเขามองว่าเป็นการให้เกียรติประมุขของรัฐ นะครับและประเทศนั้นมีศักดิ์และมีสีเพียงพอที่พวกเขาจะยืนทำการให้เกียรติและถือว่าเป็นมารยาททางสังคม นะครับ ผมจึงเรียนเรื่องนี้นะครับกับหุ้นส่วนเห็นคลิปวิดีโอเรื่องนี้จึงนำมาเสนอให้หุ้นส่วนทราบว่าอะไรเกิดขึ้น และควรทำอย่างไรไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ผิดกฎหมายเมื่อไม่ผิดกฎหมาย นะครับการที่จะไปทำร้ายคนที่ยืนและคนที่ไม่ยืนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ มันเป็นเรื่องของมารยาท การอยู่ในสังคม เป็นเรื่องของคนที่จะมีมารยาทหรือไม่มีมารยาท อันบอกถึงสันดานความคิดจิตใจของคนนั้นๆนะครับที่มารับชมภาพยนตร์ในช่วงระหว่างนั้น นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ประเด็นที่ผมนำเสนอนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการยืนในโรงภาพยนตร์มีคนตั้งคำถามมากว่าการยืนในโรงภาพยนตร์ นะครับฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีมีที่มาที่ไปอย่างไรและที่สำคัญคือผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าไม่ยืนสรรเสริญพระบารมี
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มาโนและศิรากรา
วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นการยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังนะครับ เราจะมาย้อนดูกันว่าการยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนหนังฉายนั้นมีที่มาจากไหน ใครเป็นคนเริ่ม และถ้าเราไม่ยืนจะผิดกฎหมายหรือเปล่า
ก่อนอื่นต้องขอย้อนกลับไปก่อนนะครับ ตั้งแต่การบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง จริงๆแล้วมีที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ ในสมัยพระเจ้าจอร์จที่ ห้า โดยจะมีการเล่นเพลงหลังหนังจบ นั่นก็คือเพลง God Save the King ทีนี้ธรรมเนียมนี้ก็เข้ามาในสยามบ้านเราในช่วงที่มีโรงหนังเข้ามาเป็นครั้งแรกๆนะครับนั่นก็คือสมัยรัชกาลที่ห้าแต่ในตอนแรกนี่จะเป็นการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างเดียวหลังหนังจบนะครับต่อมาเนี่ยจึงมีการฉายพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงขึ้นบนจอแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้นนะครับไม่ได้มีกฎหมายบังคับทีนี้หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองคณะราษฎรนี่แหละครับที่ทำให้เกิดกฎหมายบังคับและบทลงโทษกับผู้ที่ไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง โดยเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระยาพหลได้เปลี่ยนธรรมเนียมการบรรเลงเพลงสรรเสริญเนี่ยให้เป็นระเบียบบังคับ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นายปรีดีพนมยงค์ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ลงนามรับรองกฎหมายให้มีบทลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนและไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี ปีต่อมา สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้ประกาศบังคับใช้กฎหมายนั่นก็คือพระราชกฤษฎีกากำหนดวัฒนธรรมแห่งชาติฉบับปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ให้ทุกคนต้องยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีใครที่ฝ่าฝืนเนี่ยจะถูกปรับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ปัจจุบันกฎหมายฉบับนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ โดยพรบวัฒนธรรมแห่งชาติปี ห้าสาม เนี่ยได้ยกเลิกกฎหมายฉบับเก่าๆไปหมดแล้ว และกฎหมายใหม่ก็ไม่ได้บัญญัติให้มีบทลงโทษ ในกรณีที่ไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันการที่ไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนัง ก็ไม่ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ ถ้าเห็นใครไม่ยืนจะไปซี้ซั้วแจ้งความเขาไม่ได้นะครับ
แล้วสมัยก่อนการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีเขาเปิดหลังจากหนังจบนะครับแล้วรู้ไหมครับใครเป็นคนเริ่มให้เปิดก่อนหนังฉาย
ใครครับ
จอมพลป.ไงครับ ในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยมีการรณรงค์เรื่องความเป็นชาติตามนโยบายรัฐนิยมนะครับมีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นไทยมีการเปลี่ยนเนื้อร้องทำนองเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็มีการกำหนดให้ประชาชนเนี่ยต้องเคารพธงชาติซึ่งรู้ไหมครับว่าการยืนเคารพในโรงหนังก็อยู่ในนโยบายนี้ด้วย จอมพลป.เริ่มให้มีการเปิดเพลงและยืนเคารพก่อนหนังฉายเป็นครั้งแรกแต่รู้ไหมครับว่าเพลงที่เปิดนี่คือเพลงอะไร
เพลงอะไรครับ
เพลงสดุดีพิบูลสงครามครับเปิดพร้อมกับขึ้นรูปจอมพลป.ด้วยครับ
อือหือ
มีการขึ้นรูปจอมพลป.ให้ประชาชนยืนเคารพก่อนหนังฉาย พอหนังจบจึงค่อยเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกับขึ้นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว
แต่สุดท้ายประชาชนก็ไม่เอาด้วยนี่ครับ มีการต่อต้านการยืนเคารพจอมพลปในโรงหนังทั้งจากนักศึกษาและประชาชน ในช่วงนั้นนักศึกษาโดนจับไปเยอะด้วยนะครับด้วยเหตุผลเพราะเขารู้สึกว่าจอมพลปเนี่ยอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินซะเอง สุดท้ายการต่อต้านก็หนักขึ้นจนไปถึงการทำลายข้าวของ ในที่สุดการเปิดเพลงสดุดีพิบูลสงคราม พร้อมกับการฉายรูปจอมพลปจึงถูกยกเลิกไป และมีการนำเพลงสรรเสริญพระบารมีมาเปิดแทน พร้อมขึ้นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงก่อนหนังฉายมาจนถึงปัจจุบัน
จะเห็นนะครับว่าการยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์บังคับให้ทำนะครับ บางคนยังเข้าใจผิดว่าที่เรายืนอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นเพราะทางวังสั่งมาให้ทำซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ การยืนเคารพในโรงหนังเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากคณะราษฎรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้การไม่ยืนทำความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังไม่มีความผิดทางกฎหมายนะครับแต่ว่ากลายเป็นธรรมเนียมทางวัฒนธรรมไปแล้วเป็นการแสดงความเคารพในทางมารยาทเป็นการให้เกียรติกันครับ เหมือนกับการยืนของฝรั่งที่เขาให้เกียรติกับการแสดงในโรงโอเปร่าของต่างประเทศไงครับ แล้วไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะครับผมเพิ่งไปดูหนังมา รู้ไหมครับว่าฝรั่งที่เขามาดูหนังในเมืองไทยเนี่ยเขาก็ยืนทำความเคารพกันทุกคนนะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงยืน เขายืนไม่ใช่เพราะว่าเขารักหรือไม่รักนะครับแต่ว่าเป็นมารยาททางสังคมเป็นการให้เกียรติเขายืนเพื่อให้เกียรติประมุขของประเทศครับเป็นการให้เกียรติตามธรรมเนียมของอารยประเทศที่เขาทำกัน
งั้นถามนิดนึงครับ ถ้ามีคนบอกว่าถ้าสถาบันไม่บังคับ แล้วรวมถึงมันมีปัญหามากมายจังเลยเนี่ย งั้นก็เลิกการยืนแสดงความเคารพในโรงหนังไปเลยสิครับ
ก็แล้วแต่ครับอยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าของโรงหนังถ้าเขาคิดว่าไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องให้เกียรติประมุขของประเทศเขาก็สามารถเอาออกได้ครับเรื่องนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแล้วก็ไม่มีใครบังคับด้วย แต่ในเมื่อตอนนี้เขายังไม่ได้ยกเลิกก็แล้วแต่คุณครับพิจารณากันได้เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปบังคับใครให้ยืนหรือไม่ยืน คุณยืนทำความเคารพนั่นคือการให้เกียรติประมุขของประเทศแต่ถ้าคุณไปบังคับหรือระรานคนที่ไม่ยืนเนี่ยนั่นคือการทำผิดกฎหมายครับ ในทางกลับกันถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับมารยาทการให้เกียรติแบบอารยประเทศแล้วคิดว่าการยืนทำความเคารพในโรงหนังเนี่ยเป็นการรุกล้ำเสรีภาพคุณก็ไม่ต้องยืนนั่นเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปเสียดสีดูถูกดูหมิ่นคนที่เขายืนทำความเคารพ นั่นก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายเช่นเดียวกันครับการยืนทำความเคารพในโรงหนังคือมารยาททางสังคมคือธรรมเนียมการให้เกียรติของประเทศที่เจริญแล้ว คุณไม่รักคุณเลยไม่ยืนก็ไม่เป็นไรครับ คุณยืนเพราะรักก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทั้งหมดต้องไม่บังคับกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่ายังมีคนที่เขายืนเพื่อแสดงความให้เกียรติซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คนในประเทศที่มีอารยะเขาทำกัน
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับดูจาก วี ที อาร์ แล้วเนี่ยคงเป็นคำตอบนะ ว่ามีที่มาตั้งแต่คณะราษฎร นะครับนำเรื่องของการเพลงสรรเสริญพระบารมีจอมพลป.ที่นำมาใช้ในการให้เกิดเพลงสรรเสริญจอมพลป.ขึ้นมาจนเป็นที่มาของเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้า ตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับและเป็นหน้าที่ของเจ้าของโรงภาพยนตร์เองว่าจะเปิด เพลงสรรเสริญพระบารมีหรือไม่แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือการ ไม่ยืนในโรงภาพยนตร์นั้น ผิดกฎหมายหรือไม่ และพฤติกรรมของคนในตอนนี้เป็นอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ การไม่ยืนตรงในโรงภาพยนตร์นั้นไม่ผิดกฎหมาย แต่เป็นการให้การเคารพประมุขของรัฐนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของชาติ นะครับที่ดูแลเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคนในช่วงที่มีการชุมนุมประท้วงนะครับในโรงภาพยนตร์มีคนยืน โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับ ยืนนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับเพื่อ ให้เกียรติ ในเพลงสรรเสริญพระบารมีน้อยมากนะครับแต่ ปรากฏว่าหลังม็อบซาไป นะฮะคนส่วนใหญ่ที่ดูในโรงภาพยนตร์กลับ นะครับลุกขึ้นยืนมากขึ้นค่อนโรงภาพยนตร์เลย ในขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสังเกตมาก นะครับชาวต่างชาติ ที่ไปชมในโรงภาพยนตร์ ปรากฏว่า นะครับยืนสรรเสริญพระบารมีทุกคน ทำไมทราบไหมฮะ เพราะชาวต่างชาติเขามองว่าเป็นการให้เกียรติประมุขของรัฐ นะครับและประเทศนั้นมีศักดิ์และมีสีเพียงพอที่พวกเขาจะยืนทำการให้เกียรติและถือว่าเป็นมารยาททางสังคม นะครับ ผมจึงเรียนเรื่องนี้นะครับกับหุ้นส่วนเห็นคลิปวิดีโอเรื่องนี้จึงนำมาเสนอให้หุ้นส่วนทราบว่าอะไรเกิดขึ้น และควรทำอย่างไรไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ผิดกฎหมายเมื่อไม่ผิดกฎหมาย นะครับการที่จะไปทำร้ายคนที่ยืนและคนที่ไม่ยืนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ มันเป็นเรื่องของมารยาท การอยู่ในสังคม เป็นเรื่องของคนที่จะมีมารยาทหรือไม่มีมารยาท อันบอกถึงสันดานความคิดจิตใจของคนนั้นๆนะครับที่มารับชมภาพยนตร์ในช่วงระหว่างนั้น นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมัน ดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ ก็ประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์ท่านทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม